เชิญชวนนะฮะ ศิษยานุศิษย์นะฮะพุทธศาสนิกชนแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะฮะลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อคูณนะฮะขอเชิญมา ร่วมกันนะฮะสร้างหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นครั้งแรกนะฮะและครั้งเดียวที่ใหญ่ที่สุดของวัดบ้านไร่นะฮะก็ อยากจะเชิญชวนลูกศิษย์ลูกหาทุกคนมาร่วมกันนะฮะ คนละเล็กละน้อยนะฮะ ก็ มันก็จะเต็มองค์นะฮะก็ท่านสามารถ ร่วมบุญกับเราได้ที่วัดบ้านไร่โดยตรงนะหรือไม่ก็ท่านติดตามที่เพจของวัดบ้านไร่นะฮะแล้วก็ ติดต่อสอบถามเบอร์โทรนะฮะ065 194 4449นะฮะแล้วก็065 364 4449
ทราบข่าววันนี้มี
เลขไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อย่างผมเนี่ยผมก็จะเห็นเป็นเลข1บรรทัดบนนะฮะบรรทัดกลางก็จะเป็นเลข8เลข2แล้วก็ตามมาด้วยเลข0ฮะ ครับก็อยู่ที่โชคนะฮะอยู่ที่ดวงนะฮะครับแต่น้องคนนี้เนี่ยเขาจะถูก ทุกงวดนะฮะ เมื่อวานนี้ก็ซื้อหวยลาวนะฮะก็ได้รับรางวัลนะฮะ
ถูกทุกวันค่ะ
นี่ก็ยังได้รับ เนี่ยเป็นผู้โชคดีอีกแล้วนะครับ
ถูกค่ะ
ลูกศิษย์ลูกหาเป็นหมื่นเป็นพัน เขาก็ยังได้รับอีกนะฮะคนนี้จะเป็นตัวตึงของวัดบ้านไร่เรา
เราเห็นเลขอะไรครับ
ครับผม
แล้วงวดนี้เห็นเลขอะไรคะ
หนูไม่ได้หนูไปดูตรงนั้นน่ะหนูเห็นแค่28แต่หนูจุดขอหนูได้912ขอที่องค์ใหญ่ตรงเศียรหลวงพ่อ
912แต่อันนี้812